วันนี้เราจะมาลุยในหลักการของถ้าน้องเจอคำพูดคำว่าเส้นตรงสัมผัสเส้นโค้งให้ใช้วิธีนี้ เดี๋ยวพี่จะสอนเนื้อหาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลุยกันใน PAT 1 เมษายน57 ข้อนี้กัน หลักการคือแบบนี้ให้น้องจด keyword ลงไปนะว่าถ้าน้องเจอคำว่าเส้นตรง เส้นตรง สัมผัสเส้นโค้ง ถ้าน้องเจอคำว่าเส้นตรงเนี่ยไปสัมผัสกับเส้นโค้ง ให้น้องใช้สูตรนี้ ทีนี้หน้าตาเส้นตรงสัมผัสเส้นโค้งจะเป็นประมาณนี้นะจะเป็นประมาณนี้นะ ให้น้องวาดเส้นโค้งมาก่อนปกติพี่ก็จะวาดเส้นโค้งลักษณะนี้ แค่นี้ประมาณนี้คือเป็นตัวแทนของเส้นโค้งเพื่อเอาไปใช้ในการคำนวณ แล้วก็เส้นโค้งพี่มีชื่อว่า y เท่ากับ fx ทันไหม แล้วทีนี้น้องจะมีเส้นตรงไปสัมผัสเส้นโค้งคำว่าสัมผัสเนี่ย มันคือการตัดกัน1จุดตัดกันจุดเดียวนะประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้คือการสัมผัส ทันไหม และพี่ตั้งชื่อสมการเส้นตรงว่าเป็น y เท่ากับ 2x แล้วก็มีการบวก5ซึ่งจุดที่เส้นโค้งกับเส้นตรงมันตัดกันหรือเรียกว่ามันสัมผัสกันเนี่ยมันจะสัมผัสกันที่จุด1แล้วก็7รู้เรื่องไหม ทีนี้สูตรที่จะเอาไปใช้เนี่ยมันมีทั้งหมดด้วยกันอยู่2สูตร2สูตร2สูตร ทีนี้สูตรแรกเนี่ยหมายความว่า ไอจุด17เนี่ยมันเป็นจุดที่อยู่ทั้งเส้นตรงและเส้นโค้งเนาะแสดงว่าไอ้17อ่ะนอกจากแทนเส้นตรงได้แล้วมันก็ยังสามารถแทนในสมการเส้นโค้งได้ด้วยเพราะว่ามันเป็นจุดที่อยู่ทั้งสองเส้น ทันไหมเพราะฉะนั้นถ้าพี่เอาไอ้เจ้า17อ่ะไปแทนในสมการเส้นโค้งมันก็หมายความว่าถ้าน้องแทน1ที่ x 7ตรงเนี้ยจะแทนตำแหน่ง y เพราะว่าพิกัดมันจะเป็น x y รู้เรื่องไหมถ้าน้องแทน1ที่ x 7จะกลายเป็นตำแหน่ง y แทนเพราะฉะนั้นมันจะเรียกว่า f1 เท่ากับ7อันนี้คือสูตรแรกที่เราดึงมาใช้ กับอีกสูตรหนึ่งแต่ว่าก่อนเข้าเรื่องอีกสูตรหนึ่งอ่ะน้องจะต้องจำหน้าตาของสมการเส้นตรงให้ได้ที่มันเป็น y เท่ากับ mx แล้วก็มีการบวก c อย่างนี้รู้เรื่องไหมซึ่ง m ที่อยู่หน้า x อ่ะพี่จะเรียกมันว่าความอะไรนะความชัน เพราะฉะนั้นในโจทย์ของเราในสูตรของเราที่พี่ยกตัวอย่าง คนที่อยู่หน้า x ที่เป็นเลข2อ่ะมันคือความชันของเส้นตรง ซึ่งข่าวดีคือเส้นตรงทุกตำแหน่งอะความชันเป็น2หมด ไม่ว่าน้องจะหาจากจุดไหนก็ตาม ความชันมันคงที่เป็น2เป็น2เป็น2หมดเลย ทีนี้ฟังให้ดีนะ ถ้าน้องสังเกตว่าไอ้เจ้าจุด17มันคือจุดที่เส้นตรงกับเส้นโค้งอ่ะมันเป็นจุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นความชันต้องทำไมด้วยความชันต้องเท่ากันด้วย ดังนั้นความชันของเส้นโค้งที่ x เท่ากัน1มันจะเป็น2อีกรอบหนึ่งนะ ความชันของเส้นโค้งที่ x เท่ากับ1มันจะเป็น2ซึ่งความชันของเส้นโค้งอ่ะเรามีตัวย่อว่า f diff 1อันนี้คือความชันของเส้นโค้งที่ x เท่ากับ1มันจะเป็นใครด้วยนะ เป็น2ด้วย เพราะว่ามันคือจุดเดียวกันนะความชันต้องทำไมกัน เท่ากันพี่เขาเขียนนะ อันนี้คือความชันของเส้นโค้งที่ x เท่ากับ1ที่ x เท่ากับ1ทันไหมอ่ะประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยในส่วนข้อสอบกัน เดี๋ยวเราจะใช้2สูตรนี้ไปทำในแพทเมษา57นะ ไป โจทย์ให้ fx มา ทีนี้พี่ขอเป็นการเอา x กำลัง3ขึ้นก่อน เพราะว่ามันบวกกันมันสลับที่ได้ น้องก็จะได้ x กำลัง3แล้วก็บวก bx แล้วก็บวก a อย่างนี้ทันใช่ไหม คือการสลับที่เฉยๆ แล้วก็บอกว่าเอางี้ไอ้เจ้า fx ของน้องอ่ะเป็นสมการเส้นโค้ง100 ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันเป็น x กำลัง3คือ x กำลัง2 x กำลัง3 x กำลัง4จะเป็นเส้นโค้งหมด แสดงว่าไอ้เจ้า fx เนี่ยหรือไอ้ฟังก์ชัน f เนี่ยเป็นเส้นโค้ง เป็นเส้นโค้ง keyword คือบรรทัดนี้ เขาบอกว่าเส้นตรงสัมผัสกับกราฟของ f ก็คือเส้นตรงสัมผัสเส้นโค้งทันไหมก็คือเส้นตรงสัมผัสกับเส้นโค้งเพราะว่าไอ้ฟังก์ชัน f ก็คือเส้นโค้งทีนี้พอเป็นเส้นตรงสัมผัสเส้นโค้งอ่ะเราอัญเชิญรูปเมื่อกี้เข้ามาเป็นการอัญเชิญรูปเมื่อกี้เข้ามาตัวแทนของเส้นโค้งแล้วก็มีชื่อว่า y เท่ากับ ax a ลิ้นไก่สั้นเลยเนาะแล้วก็เป็นเส้นตรงเพื่ออะไรวะนะแล้วก็มีเส้นตรงมาสัมผัสลักษณะนี้ซึ่งจุดที่มันสัมผัสกันเขาให้พิกัด x เป็น1แต่ว่า y ไม่ได้บอกน้องจะต้องเป็นการหา และอีกอย่างหนึ่งที่เขาให้มาคือเขาให้สมการเส้นตรงมาเป็น 5x ลบ y บวก13เท่ากับ0ซึ่งถ้าพี่แนะนำพี่ก็จะชอบเขียน y อยู่คนเดียวก็คือย้ายจากลบ y มาเป็นบวก y น้องก็จะได้ 5x บวก 13 เท่ากับ y ทันไม่ทัน แล้วพี่ก็สลับฝั่ง ทีนี้พอสลับฝั่งอ่ะ มันก็จะเป็น y เท่ากับ 5x แล้วก็บวก 13 แสดงว่าคนคนนี้คือสมการเส้นตรง ที่ชื่อว่า y เท่ากับ 5x แล้วก็บวกกับ 13 พอรู้เรื่องเนาะ อ่ะ เท่านี้ก่อน ทีนี้ต่อนะ เสร็จแล้วคือแบบนี้ ทีนี้น้อง ต้องหาพิกัดก่อนว่าไอ้จุดที่มันตัดกันอะ y แม่งเป็นใคร ตอนนี้ที่น้องรู้น้องรู้ x จริงไม่จริง อันนี้ที่น้องรู้น้องรู้ x เป็น 1 ถ้าน้องอยากได้ y ทำไงรู้ไหม น้องเอา x เป็น 1อะ ไปแทนในสมการเส้นตรง เพราะว่าสมการเส้นตรงเป็นสมการที่เรารู้เต็มฟอร์มว่าเฮ้ยแต่ละตัวเป็นใครบ้างแทนในเส้นตรง แล้วก็จะได้พิกัดที่มันตัดกัน ทันเนาะ น้องก็เลยยัด x เป็นเลข 1 y ที่ได้ก็จะเป็น5คูณ1แล้วก็บวก13มันจะเป็น5บวก13ก็คือ10อะไรนะคุณน้อง18เพราะฉะนั้นจุดที่มันตัดกันชื่อว่า1กับ18นั่นเอง และเราก็อัญเชิญสูตรทั้งสอง อัญเชิญสูตรทั้งสอง ซึ่งสูตรแรกอ่ะไอ้เจ้า1กับ18หมายความว่าถ้าน้องแทน x เป็น1 y ของน้องจะต้องเป็น18เพราะเอาไปยัดในเส้นโค้งได้มันคือจุดที่อยู่ทั้งเส้นตรงและเส้นโค้งไงตามหลักการเมื่อกี้ เราก็จะได้ f1 ไปเท่ากับ18และทีนี้ถ้าพี่อยากได้ความชันของเส้นโค้งที่ x เท่ากัน1เราก็ต้องไปหาความชันของเส้นตรงมาซึ่งเขาจะอยู่หน้า x ความชันได้เลข5ทันไม่ทัน ดังนั้น ความชันของเส้นตรง ที่เราได้เนี่ยมันจะเป็น5ทันไหมทันไหม อันนี้ทันเนาะความชันของเส้นตรงเป็น5มันก็เลยส่งผลให้ไอความชันของเส้นโค้งเป็นใครด้วย เป็น5ด้วยน้องเขียนไปก่อน ทีนี้ที่มันเป็น5เพราะว่า ไอ้ที่จุด x เท่ากับ1เส้นตรงกับเส้นโค้งอ่ะเป็นจุดเดียวกันเพราะฉะนั้นความชันต้องเท่ากันไอ้เส้นตรงเป็น5ของเส้นโค้งที่ x เท่ากับ1ก็ต้องเป็น5ด้วย ทันไม่ทัน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย น้องมีเจ้าสมการเส้นโค้งของ fx เนาะที่มันติด a กับ b ก็ต้องเป็นการแก้หา a กับ b ก่อน fx ที่น้องได้เนี่ยมันจะเป็น x กำลัง3แล้วก็บวก bx แล้วก็บวก a ซึ่งน้องใช้สูตรแรกอะยัดเข้าไปได้เลย เพราะว่าเขาแทน x เป็น1เพราะว่า f1 เป็น18ไง น้องก็จะได้ f1 เท่ากับ1กำลัง3ก็ได้1แล้วก็บวกกับแทน x เป็น1คูณ b น้องจะได้ b แล้วก็บวก a ซึ่ง f1 ได้18ตรงนี้จะเป็น18เท่ากับ1แล้วก็บวก b บวก a น้องก็ย้าย 1 ไปลบ มันจะเหลือ 17 เท่ากับ b บวก a แต่ถ้าง่ายๆก็สลับเป็น a บวก b เพราะฉะนั้น a บวก b อ่ะจะได้ 17 อันนี้ก็ตีเป็นสมการที่ 1 เพราะว่ามันมี 2 ตัวแปร รู้เรื่องไหม ถัดไปน้องใช้สูตร 1 เสร็จแล้ว น้องจะต้องตบมาใช้สูตร 2 เพื่อเป็นการสร้างอีกหนึ่งสมการ แต่ว่าสูตร 2 อ่ะมันมีการ diff ดังนั้นน้องก็จะต้องเอาไอ้เจ้า fx มา diff ก่อน เพื่อที่จะเล่นสูตร 2 ได้ ทันไหม เอาก้อนนี้มา diff จาก fx เนี่ยมันจะแปลงร่างเป็น f diff x แล้วก็ x กำลัง 3 เวลาน้อง diff อ่ะมันจะคือฝั่งขวามันบวกกันหมดมันแจก diff ได้ทันไหม แล้วก็เวลา diff x กำลัง 3 น้องจะตบเลข 3 มาข้างหน้า มันจะเป็น 3x แล้วทั้งหมดกำลัง 2 คือเลขชี้กำลังจะลดไป 1 และอีกก้อนหนึ่งคือ diff b x b คือตัวเลขไง diff ตัวเลขคูณ x น้องจะได้ตัวเลขก็คือเหลือ b อย่างเดียว สุดท้าย diff a ที่เป็นตัวเลขกับ diff ตัวเลขมันจะได้ 0 เพราะฉะนั้นลักษณะ f diff x ที่ได้จะเป็นแบบนี้ และน้องก็ต้องยัด x เป็น 1 เข้าไป เพราะว่า f diff 1 มันได้ 5 ตามสูตร น้องก็เลยเป็นการแทน x เท่ากับ 1 เข้าไป น้องก็จะได้ f diff 1 ตรงนี้ก็จะได้ 1กำลัง 2 ก็คือ1คูณ3 มันจะเป็น 3 แล้วก็เป็นการบวก b แล้วก็ f diff 1 มันจะเป็น 5 ทันไหม ตามสูตรที่ 2 เท่ากับ 3 แล้วก็บวก b แสดงว่าย้าย 3 ไปลบน้องจะตอบ 2 และถ้าน้องอยากได้ a ด้วย น้องก็เอา b ที่ได้ไปแทน ในสมการที่ 1 เพราะฉะนั้นน้องจะได้ว่า a บวก 2 เท่ากับ 17 แสดงว่า a ที่ได้ตอบ 15 ทันไหมอ่ะประมาณนี้ก่อน ทีนี้แล้วยังไงต่อพี่ แล้วน้องก็เอา a กับ b ที่น้องได้อะไปแทนในไอ้เจ้าฟังก์ชัน fx พอน้องเอาไปแทนใน fx อย่างนี้นะ มันคือ x กำลัง 3 แล้วก็มันเป็น bx ก็คือ 2x เพราะว่า b เป็นเลข 2 แล้ว a คือ 15 พอน้องได้ก้อนนี้แล้ว แล้วน้องลองลัดไปดูคำถาม ซึ่งที่คำถามอ่ะเขาถาม integrate ตั้งแต่ 0 จนถึง 2 ของ fx dx เพราะฉะนั้นที่โจทย์ถามเขาถามก้อนนี้ integrate 0 ถึง 2 ของเจ้า fx dx และ fx ตัวเต็มได้มาแล้ว หน้าที่น้องก็คือแค่ยัดเข้าไปแล้วก็ไปจัดการ integrate แบบจำกัดเขตทันนะ ทีนี้น้องก็จะได้ว่า integrate 0 ถึง 2 fx ก็จะเป็น x กำลัง 3 บวกกับเจ้า 2x แล้วบวก 15 ประมาณนี้ แล้วก็แจก integrate เข้าไปได้เลยเพราะว่ามันบวกกัน ซึ่งถ้าน้อง integrate x กำลัง3เลขชี้กำลังจะบวก 1 แล้วจะหารด้วยคนนั้นเนาะมันจะได้ x กำลัง4ส่วน4และถ้าน้อง integrate x เฉยๆ x กำลัง1เนาะมันจะได้ x กำลัง2ส่วน2แล้วน้องค่อยคูณ2เข้าไป มันจะเป็น x กำลัง2ส่วน2แล้วก็คูณ2เข้าไป แล้วก็ integrate 15น้องจะได้ 15x ทีนี้มันเป็นจำกัดเขตอ่ะพี่ก็เลยมองว่าไม่ต้องบวก c ก็ได้ มันมีค่าเท่าเดิม เพราะว่าสุดท้าย c มันก็ตัดกัน น้องก็เลยเป็นการลากขอบเขตมา0จนถึง2ลักษณะนี้ และเลขที่เจ้าได้ก็จะเป็นเลข2จำได้ไหม เวลาน้องแทน integrate จำกัดเขตอ่ะ มันก็จะแบ่งเป็น2วงเล็บ และตรงกลางเขาจะเชื่อมด้วยลบ ซึ่งวงเล็บแรกอ่ะน้องจะทำการแทน x เป็นเลข2เข้าไป โชะ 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 ซึ่ง2กำลัง4อ่ะมันได้16ส่วน4และก็2กำลัง2ได้เลข4และก็2คูณ15น้องจะได้30ส่วนตรงกลางที่เชื่อมด้วยลบแล้วก็มันก็จะมีก้อนหลัง ก้อนหลังน้องก็ทำการยัดเลข0เข้าไป มัน0หมดเลยอะเพราะว่า0บวก0บวก0ทุกที่มี x หมด มันก็คือ0ดังนั้นคำตอบคิดเฉพาะก้อนแรกเพราะใครลบ0เขาก็จะได้คนเดิม น้องก็เลยเอา4กับ16ตัดกันได้4มันก็เลยเป็น4กับ4บวกกับ30 4กับ4ได้8ไปเจอ30น้องจะได้38นั่นเอง ข้อนี้เป็นเติมคำตอบ38ครับผม
สำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานพี่ขอแนะนำคอร์สคณิต A Level เด็ก 69 ราคาพิเศษอยู่ที่ 4,650 บาท แต่ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วอยากเน้นทำโจทย์อย่างเดียว พี่ขอแนะนำคอร์สตะลุยโจทย์คณิต A Level เด็ก 69 ราคาพิเศษอยู่ที่ 2,900 บาท แต่ถ้าใครอยากได้ทั้ง 2 คอร์สพี่ขอแนะนำเป็นโปรแพ็คคู่ที่ดีที่สุด ราคาพิเศษ 6,550 บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ mat_daf มีตัว at sign ด้วยนะ พี่มั่นใจว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน